โอเคสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอน ค่ำๆนะคะ ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ อ่ามาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอด วันนี้แอดไม่สบายนะคะร้านก็ปิดนะคะเพิ่งจะมีเวลา เพิ่งฟื้นนะคะ มีเวลาลงให้นะคะ อ่า ฮานอยนะคะฮานอยน่าจะไม่ทันนะคะ ทันรอบอะไรไหม ฮานอย แอดให้ไปแค่ ตัววิ่งรูดเนาะเอาวิ่งรูด แปดกับสี่นะคะ ฟันแปดนะฮานอยถ้าใครทันนะคะทุกคน อ่ะมาดูลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาตัวเด่นแอดให้สองสี่เจ็ดหนึ่งหกสองวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะคะจากวินตารางก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่หนึ่งหกหกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ สามสี่สี่สามนะคะ เบิ้ลก็จะมีสองสองมีห้าห้าสองสองเก้าเก้านะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีอ่า หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าอะทำไมบางตัวไม่มีในตารางนะคะแอร์ก็จะจับจากที่อื่นมาด้วยนะคะทุกคน อ่ะหรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเนาะแต่ที่แอดชอบชอบวันนี้ก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ที่แอดชอบนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า